เดี๋ยวให้ตำรวจมาจับเข้าคุก
ปวดขี้มือจะไปขี้ที่ไหน
ไปขี้ในห้องน้ำ
ไปกิน
<laughs> ปวดขี้ไปขี้ในห้องน้ำ
โน้นไปกินในก้อนหินที่เราขึ้นเมื่อกี้
เว้าทึกบักลา
ใช่ขี้ปั๊บ
โอ้พักกันลินเมื่อยแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยลินไปประมาณ
เดี๋ยวเขาแจ้งตำรวจตำรวจมาจับโม่ไป ทำไง
ลินตั้งแต่บ่าย2 โมงเนาะจนกระทั่งหอดบ่าย เกือบ4 โมงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยกำลังพากันมานั่งนี่เนาะ
ก็แค่
นี่กำลังพากันมานั่งนี่
เรียกตำรวจทหารที่ไม่จัดการเรา
พักดื่มน้ำพ่อแม่พี่น้องเอ้ยกินน้ำแดงเย็นๆเนาะสบายใจพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ตำรวจ
ซิงซ่าเลมอนโซดา
ลืมแม่เอารองอันนี้โมใส่รองเท้าคู่เจ็บลองลืมเอารองเท้าซูเปอร์แมนมา
เอื่อยของสะแพก็จะเป็นอึงลึง
โอ้ย เฮ็ดหยังเนี่ยโอ้ยเปียกไปเลย
อุดมสมบูรณ์
เอาอีกว่าน้ำแข็งจ้ะ
เขาเรียกผัวเลี้ยงดีอารมณ์ส้มบูรณ์
เอ ยเขาเรียกว่าคนมีน้ำมีนวล
ผัวให้ดีให้กินดีอยู่ดี
บ่ เกินว่าพวเรื่องดี
อยากกินเบ็ดนะเดี๋ยวเหี่ยว
เออผัวเลี้ยงดี
อุดมสมบูรณ์
กูจะเอา